ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธคะวะโห ติโลกนาถัง ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต
นั่นเลย ปัจจัยก็วาง หากันจังพี่น้องเอ้ย จับ
เอาท่านนายกพ่อต้นแม่ต้น
เอามา เอามา
จะไปแจ้งว่าจะต้องมาได้
ป้า เลี้ยงหน้า หันหน้ามา พ่อ ใส่บ้านนี่นะ นี่ยังว่าแดดตัวนี้
นะครับ มื้อนี้ก็บวชนาคครับ บวชนาคฝ่ายในงานฉลองอัฐิแม่สายบุญลือนะครับเนาะ เป็นงานพร้อมๆ กันครับ สามงานในเจ้าภาพเดียวกัน คือฌาปนกิจแม่สายและอุปสมบทหลานชายเพิ่น คือนาคฝ่ายนั่นเอง แล้วก็มื้ออื่นก็สิเป็นงานทำบุญหาแม่สายบุญลือนะครับเนาะ งานฉลองอัฐินั่นล่ะ คือมื้ออื่น เมื่อวานก็เป็นงานฌาปนกิจ มื้อนี้ก็เป็นงานบวช และมื้ออื่นก็จะเป็นงานบุญทำบุญหาเพิ่นหรือฉลองอัฐิเพิ่นนะครับ ของแม่สายบุญลือนะครับ สามงานในเจ้าภาพเดียวกันนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ทำการพิธีแห่นาคอยู่ครับ แห่นาคอ้อมบ้านจักรอบหนึ่ง แล้วก็ตอนบ่าย 4 โมงแลงก็สิได้ไปบวชที่วัดบ้านโคกสง่านะครับเนาะ สิมีนักเต้นเฮาไปเรื่อยๆ ตามก้นรถนาคไป ก็สิประมาณนี้แหละครับ เพราะง้อมคักแล้ว พวกเจ้าภาพก็เลย 3-4 มื้อติดๆ ยังเหลืออีกมื้อหนึ่ง เป็นงานฉลองอัฐิแม่สายบุญลือ มื้อแรกเป็นงานฌาปนกิจของแม่สาย มื้อที่สองคือมื้อนี้ เป็นงานอุปสมบทของหลานเพิ่นคือฝ่ายหรือธนกร พันมณีนั่นเอง มื้ออื่นก็สิเป็นงานฉลองอัฐิแม่สายบุญลือครับ มื้ออื่น นี่คือลูกชายเพิ่นครับ ลูกชายเพิ่นนักเต้นโดยตรงเลย เมื่อวานโศกเศร้า แต่มื้อนี้ม่วนครับ เปลี่ยนแปลงในกะทันหัน ภายในวันเดียวข้ามวันครับ เป็นวันที่ คือเราต้องแยกแยะครับ ระหว่างงานฌาปนกิจกับงานอุปสมบท ให้เราแยกแยะกันครับ แต่คือเจ้าภาพเดียว ทีนี้สามงานในเจ้าภาพเดียวกันครับ ระหว่างงานฌาปนกิจ แล้วก็งานอุปสมบท แล้วก็ฉลองอัฐิ อยู่ในเจ้าภาพเดียวกัน ต้องสู้ครับ ต้องสู้ ต้องสู้ นี่คือลูกชายใหญ่เพิ่น เมื่อวานโศกเศร้า แต่มื้อนี้เพิ่นสิม่วนครับ คือจะต้องแยกแยะ เปลี่ยนแปลงในข้ามคืนครับ หลังจากมื้อนี้ไปแล้วก็เป็นงานฉลองอัฐิแล้วครับ ของแม่สายบุญลือครับ มื้ออื่นอาจจะเป็นวันที่สุดท้าย คือฉลองอัฐิแล้วก็เสร็จสิ้นในประมาณน่าจะก่อนเที่ยงครับ ครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 24 พฤศจิกา 2566 ครับ เป็นบุญฉลองอัฐิคุณแม่สายบุญลือครับ ณ มื้อนี้ก็มื้อสุดท้ายแล้ว สิได้นำกระดูกเพิ่นเข้าไปอัฐิที่ธาตุที่อยู่วัดไพบูลย์ บ้านหันโสกเชือกครับ เป็นมื้อสุดท้ายแล้ว หลังจากมื้อนี้แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีแล้วครับ หลังจากเอากระดูกเพิ่นไปอัฐิที่วัดไพบูลย์นะครับเนาะ อัฐินี่คณะลำเพิ่นนี่มีแต่ลูกหลานมาเท่านั้นแหละครับ มาในงานบุญของเพิ่น มาแห่กระดูกเข้าไปอัฐิในธาตุวัดไพบูลย์นะครับ แบบนี้แหละครับ บ้านเฮาก็สิประมาณนี้ ไปเรื่อยๆ เพราะเป็นครั้งสุดท้ายของเพิ่นแล้ว สำหรับแม่สายบุญลือ
ไอ้ก้อนเกี่ยวนี่แบง ไอ้ก้อนเกี่ยวนี่แบง ก้อนเกี่ยวนี่แบง นี่แบง
เอาครับ เอาเต็มที่ครับ เต็มที่เลย ม่วนๆ บ้านเฮามื้อนี้ สำหรับงานฉลองอัฐิของคุณแม่สาย บุญลือนะครับเนาะ ที่บ้านหันโสกเชือก วันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 เนาะครับ เฮาได้ทำภาพจำไว้สำหรับเนาะครับเนาะ ม่วนๆ ของบ้านเฮา มื้อนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเพิ่นแล้ว หลังจากต่อเนื่องกันมาหลายมื้อ บ่ว่าจะเป็นงานฌาปนกิจ แล้วก็มางานอุปสมบทของหลานเพิ่น แล้วก็มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้ว เป็นฉลองอัฐิเพิ่น มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้าย หลังจากนี้ไปก็ เมื่อเข้าไปถึงวัดบ้านเฮาแล้วก็จะทำพิธีฉลองอัฐิ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีแล้วครับ โอ้ ดนตรีม่วนนักเด้อมื้อนี้ ดนตรีบ้านเฮาม่วนคัก เอาเต็มที่เลย มื้อนี้คือวันสุดท้ายของเพิ่นแล้ว สำหรับแม่สาย บุญลือ เฮาก็จะได้ระลึกนึกถึงเพิ่นตั้งนี้เป็นต้นไป จะนึกถึงเอาบัดเนี่ย บ่เห็นเพิ่นแล้ว นี่ครับ ทั้งหมดนี่มีแต่ลูกหลานของเพิ่นทั้งนั้นแหละครับ เพิ่นได้แห่นำกระดูกเพิ่นไปอัฐิอยู่วัดไพบูลย์ครับ มีแต่ลูกหลานทั้งนั้น มาตุ้มมาโฮมกัน นี่ครับ มีแต่ลูกหลานเพิ่นทั้งนั้นครับ มื้อนี้แน่นอนนี่ เอายอดให้เต็มที่เลย เมื่อวานเต็มที่กัน มื้อนี้ก็เต็มที่ครับ มีแต่ลูกหลานทั้งนั้นเลย มื้อนี้ได้แห่นำกระดูกแห่ไปอัฐิที่ ณ วัดไพบูลย์นะครับเนาะ นี่ลูกสาวเราเลยล่ะ นี่ลูกสาวเรา แต่ละคน นี่ลูกหลานเพิ่น นี่ลูกชายใหญ่ ลูกชายใหญ่น่ะ นี่ลูกสาวใหญ่เพิ่นเด้อ ลูกสาวใหญ่แล้ว นำกระดูกแม่ไปอัฐิที่วัดไพบูลย์นะครับเนาะ หลังจากเขาโศกเศร้ามาแล้ว เขาเปลี่ยนแปลงภายในมื้อหนึ่งครับ เป็นวันที่สนุกสนานครึกครื้น เขาบ่ต้องโศกถึงขนาดนั้นครับ นี่หลานน้อยเรา นี่หลานน้อยเรา นี่หลานสาวน้อย หลานสาวน้อยเรา นี่ มีแต่ลูกแต่หลานทั้งนั้นนะ ฟ้อนเต็มที่เลย นี่หลานเขยเราดิก็เลย เอาเต็มที่ เอาทุกคนทุกคนบ้านเฮา เอาแต่ละคนแต่ละคนให้เบิ่งเต็มที่เลย เต็มที่ นางรำเฮานี่แต่งตัวมีแต่ผู้สวยๆ สาวลาวกับบ่ปาน แต่ละคนนี่งามคัก นางรำสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ก็ลูกหลานเพิ่น อายุปราจีนบุรี มื้อนี้หยุดการตำส้มตำไปก่อน มาในงานบุญเพิ่นก่อนมื้อนี้ มื้อสุดท้ายแล้ว ท่าฟ้อนกับท่าตำบักหุ่งสิบ่คือกันเด้อพี่น้อง พี่น้องแล้วบัดเนี้ย เอานี่สะใภ้ใหญ่เพิ่นนี่ สะใภ้ใหญ่เพิ่น เอาเต็มที่เลยมื้อนี้ หลังจากโศกเศร้าแล้วบัดนี้มาสนุกสนานแล้วบัดนี้ เปลี่ยนแปลง เอาต้องแยกแยะออกไป ระหว่างเศร้ากับสนุกสนาน
ให้สืบสานเอาไว้
ตอนนี้นางรำก็ได้เข้ามาถึงวัดแล้ว ก็ได้เสร็จสิ้นพอดีประมาณนี้แหละครับ
สูงผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ สำหรับงานฉลองอัฐิหาแม่สายบุญลือนะครับ ถ้าหลังจากทำพิธีนี้เสร็จสิ้นแล้วก็ถือว่าจบไปสำหรับงานฉลองอัฐิของเพิ่นนะครับเนาะ ลูกเต้าเพิ่นก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันทุกคน
ปัจจัย
ปัจจัย
ปราสาทครึ่ง
ปราสาทครึ่ง
กับทั้งของบริวาร
ถ้าท่านได้รับแล้ว
ถ้าท่านตกทุกข์
ถ้าท่านตกทุกข์
ขอให้พ้นเสียจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าท่านถึงสุขแล้ว
ถ้าท่านถึงสุขแล้ว
ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป
ขอสุขยิ่งๆ ขึ้นไป
กาลและนานเทอญ
นี่ก็คือเป็นพิธีสุดท้ายแล้วครับ สิเสร็จสิ้นแล้วประมาณนี้เนาะครับเนาะ
โหตุ อนาคเตกาเล
สาธุ เสร็จสิ้นพิธีนะสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ณ วัดไพบูลย์ 24 พฤศจิกา 2566 ครับ